อาการแพนิคเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับ การแพนิคเนี่ยเกิดขึ้นจากระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานเยอะเกินนะครับในช่วงสั้นๆขึ้นมานะครับ ก็หลายคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆมันอยู่ๆมันก็ทำงานเยอะขึ้นมา แล้วก็จะเกิดความกลัวได้นะครับ อาการแพนิคเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ถ้าเกิดซ้ำๆนะครับจนกระทั่งคนไข้เนี่ยรู้สึกแบบมีความกังวลว่าเดี๋ยวมันจะต้องเกิดขึ้นอีกก็ต้องหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่าง ก็จะถือว่าเป็นโรคแพนิค ขึ้นอยู่กับความถี่ด้วยขึ้นอยู่กับ การตอบสนองของแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นธรรมชาติแหละว่าถ้าเราเริ่มมี Panic Attack ที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยสัก 2-3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยเราก็ครั้งหน้าเราก็กังวลแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับก็ความกังวลนี้อาจจะทำให้เราต้องหลีกเลี่ยงไม่กล้าไปอยู่ในสถานการณ์บางอย่างนะครับหรือว่าต้องระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยทำให้เกิดความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นซ้อนทับขึ้นไปได้ครับอันนั้นถึงเรียกเป็นโรคครับ อาการของระบบอัตโนมัติที่ทำงาน เยอะผิดปกติขึ้นมาทันทีนะครับอาการลักษณะของมันก็คืออยู่ๆจาก ระดับปกติอยู่ๆมันก็มีอาการบางอย่างขึ้นมาอย่างฉับพลันนะครับอย่างฉับพลันเนี่ยก็มีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอาการถึงมีอาการเนี่ยใช้เวลาหลักนาที นะครับอาการที่มีเนี่ยก็มักจะต้องมีหลายอย่างเราถึงเรียกว่าเป็นแพนิคนะครับอาการที่มีอะไรได้บ้างมีตั้งแต่ปวดหัวเวียนหัวนะครับมีรู้สึกใจสั่นใจเต้นแรงอันนี้พบได้บ่อยมากหายใจไม่อิ่มหายใจไม่พอนะครับคลื่นไส้มวนท้องรู้สึกปั่นป่วนในท้องนะครับอาจจะมีมือสั่นนะครับอาจจะมีรู้สึกชาในบางที่นะครับก็จะพบว่าอาการเนี่ยมันไปทุกระบบเลยนะครับแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันเกิดขึ้นค่อนข้างเข้มข้น ฉะนั้นไม่แปลกเลยที่คน เกิดแพนิคครั้งแรกแล้วจะรู้สึกตกใจ ครับ อย่างที่คนไข้มักจะมาบ่อยๆนะครับก็จะเป็นสถานการณ์ว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ปกตินี่แหละช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกังวลเรื่องเครียดอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตอยู่ๆก็รู้สึกว่าใจมันเต้นแรง นะครับหายใจไม่อิ่ม นะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามีมือชาๆมีความรู้สึกแปลกๆที่มือประกอบกับหัวมันเริ่มวิงเวียนวิงเวียนนะครับ เกิดขึ้นมาภายใน2นาทีเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วมันก็เป็นอยู่สัก5นาทีหรือ10นาทีระหว่างนั้นคนที่เป็นก็ต้องกลัวนะครับบางคนเนี่ยก็จะกลัวว่าฉันจะเป็นบ้าไปหรือฉันกำลังจะตายนะครับหลายคนก็จะหาความช่วยเหลือนะครับความช่วยเหลือที่ต้องหานี่ก็อย่างเช่นไปโรงพยาบาลเลยไปห้องฉุกเฉินนะครับหลายคนก็จะรู้สึกอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนื่องจาก อาการส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ไม่เกิน5นาทีหรือ10นาทีงั้นกว่าจะไปห้องฉุกเฉินได้ในเมืองไทยมันก็หายแล้ว นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น หนักๆก็อาจจะแค่ อาจจะมีความรู้สึกหรือว่าใจเต้นเนี่ยเต้นเร็วมากผิดปกตินะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นค่าที่เร็วมากจนกระทั่งถึงขั้นหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะเขาอาจจะ150 160แบบนั้นเป็นไปได้นะครับ ความหนักความเบาเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่เขารู้สึก นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องระยะเวลาบางคนเนี่ยเป็นแค่2นาทีอย่างนี้มันก็ทำใจง่ายเนาะบางคนเป็นถึง10นาทีหรือบางคนอาจจะเลยไปถึงครึ่งชั่วโมงบางคนบางในบางรายก็มีครับ เรื่องสะเทือนใจเนี่ยไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าแพนิคเนี่ยจริงๆก็ พบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อตอนที่เกิดอาการเนี่ยไม่ได้จะมีตัวกระตุ้นชัดเจนนะครับแต่ก็หลายคนก็พบว่าตอนที่เกิดอาการเนี่ยมันมีตัวกระตุ้นอะไรอยู่บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ตัวกระตุ้นเหล่านี้ความเครียดเหล่านี้ไม่ได้มากเกินชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โรคของความเครียด ไม่ใช่ความเครียดทำให้เกิดอาการแต่จริงๆมันคือ ร่างกายหรือสมองหรือระบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานเริ่มเพี้ยนไปเริ่มผิดปกติไปแล้วเมื่อมีอะไรกระตุ้นนิดหน่อยหรือแม้แต่ไม่มีเนี่ยมันก็ทำงานเยอะขึ้นมาครับเป็นอย่างนั้น การรักษาโรคแพนิคอันดับแรกคือต้องให้แน่ใจก่อนว่านี่คือแพนิคนะครับโรคที่ใกล้เคียงกันที่อาจจะทำให้เกิดอาการคล้ายๆกันในหลายระบบได้ก็อย่างเช่นโรคไทรอยด์ที่ไทรอยด์สูงนะครับหรือแม้แต่โรคหัวใจจริงๆก็เป็นได้นะครับ เมื่อเกิดอาการจริงๆก็ถ้าผมแนะนำก็ไปแยกโรคเหล่านี้ก่อนไปพบคุณหมอก่อนว่าตรวจร่างกายเราปกติดีใช่ไหมถ้าปกติดีมีหลายอาการมีลักษณะอาการมันเหมือนกับแพนิคมันก็คือแพนิคก็ได้ครับการรักษาแพนิคเนี่ยอันที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ความรู้ว่านี่คือแพนิค อย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็คือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไป ไม่เคยมีใครตายไม่เคยมีใครเป็นอะไรด้วยแพนิคไม่ได้แพนิคเลยแต่มันแค่รู้สึกความไม่สบายนะครับ รู้ว่าเป็นแพนิคแล้วก็รู้วิธีจัดการกับอาการแพนิคที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะสอนให้คนไข้ทำ relaxation ทำการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ จริงๆแค่นี้แหละครับอาการก็จะจบ แต่ในหลายคนเนี่ยที่แพนิคเกิดขึ้นมานานแล้วเกิดการเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมันอย่างงู้นอย่างนี้ก็การใช้ยานะครับก็จะเป็นอยู่ยาในกลุ่มยาต้านเศร้าเนี่ยก็จะช่วยลดความถี่ลดความรุนแรงของอาการแพนิคได้จนกระทั่งคนไข้ สามารถเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอาการที่เขาจัดการได้นะมันไม่ได้อันตรายนะครับ จริงๆสำหรับโรคแพนิคเนี่ยมัน แค่บอกเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่าคิดดูว่าตอนที่เกิดอาการขึ้นเนาะแล้วก็มีคนบอกว่า relax relax ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับงั้นเมื่อเราเจอคนไข้เนี่ยเราก็จะสอนในห้องเลยนะครับให้ฝึกการ relaxation จริงๆก็ ทั่วๆไปเลยครับอย่างเช่นการควบคุมการหายใจ นะครับ แต่ก่อนจริงๆจะควบคุมการหายใจเนี่ยเราก็จะบอกคนไข้ว่า อาการที่เกิดขึ้นนี่คือแพนิคเกิดกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกันนะครับอันที่2คือบอกตัวเองก่อนว่าแพนิคไม่ตายไม่เป็นไรฉันจะโอเคเดี๋ยวมันก็หาย อันที่3เนี่ยก็เริ่มต้น relaxation ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือเรื่องการควบคุมการหายใจหรือว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับทำสักพักหนึ่ง อาการ แพนิคก็จะลดลงนะครับแล้วคนไข้ก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อฉันจัดการกับมันได้ฉันควบคุมกับมันได้มีคนไข้แพนิคหลายคนเลยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาอะไรเลย นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนไข้ที่จำเป็นจะต้องใช้ยาต้านเศร้าหรือว่าบางคนก็อาจจะต้องใช้ยาในกลุ่ม ยาคลายกังวลเพื่อลดอาการนั้นทันทีถ้าอาการของเขามันค่อนข้างเข้มข้นแล้วเขาจัดการเองไม่ได้ ครับ ส่วนใหญ่ก็ มีว่ากลัว คือเสียชีวิตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่กลัวว่าจะเป็นโรคร้ายกลัวฉันจะไม่หายกลัวว่าจะควบคุมไม่ได้หรือกลัวว่าจะเป็นบ้านะครับ มันก็ชวนให้คิดอย่างนั้นได้เนาะ ผลของแพนิคเองเนี่ยส่งผลให้ คนแต่ละคนเนี่ยมีการเรียนรู้ต่างกันเนาะบางคนก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าฉันเกิดแพนิคเนี่ยฉันไม่ควรจะอยู่ในที่ที่ไม่มีใครมาช่วยนะครับเขาก็จะไม่อยาก ไปอยู่ในที่ที่เปลี่ยว นะหรืออยู่ในที่ที่มีคนเยอะที่ไม่รู้จักช่วยใครใครก็ช่วยไม่ได้อันนี้เราเรียก agoraphobia agora ปกติแปลว่าตลาด ไม่อยากไปตลาดเพราะว่าไปตลาดแล้วเดี๋ยวเกิดอาการแต่เกิดอาการที่ตลาดไม่มีใครช่วยในขณะเดียวกัน ให้ไปโรงพยาบาลไปได้เพราะว่าถ้าเกิดอาการที่โรงพยาบาลจะมีคนช่วยนะครับก็อันนี้เป็นอาการ phobia และการกลัวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาจาก เป็นแพนิคได้ ถ้าตอนที่ไม่มีอาการก็อาจจะแค่ก็อาจจะ support เขาตามปกตินะครับแล้วก็ให้กำลังใจเขาโอ้มันหายได้มันฝึกได้เธอจัดการได้แต่ถ้าเจอตอนที่มีอาการสิ่งที่อาจจะช่วยเขาได้ก็คือช่วยไกด์ว่าอันนี้คือแพนิคใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่หรือแม้แต่อยู่ๆก็หัวใจเต้นผิดจังหวะขึ้นมาซึ่งมันไม่เหมือนแพนิคนะครับเหมือนแพนิคโอเคใจเย็นๆเดี๋ยวเราอยู่ด้วยแล้วก็ค่อยๆช่วยหายใจไปด้วยกันอย่างนั้นก็ได้ครับช่วย support เขาแล้วก็ สำหรับหลายคนอาการพวกนี้ก็ยังเป็นอาการที่น่าอาย นะครับงั้นการพูดคุย การสื่อถึงหรือแม้แต่การ support เนี่ยก็ควรจะทำในที่ที่แบบ ก็เป็นส่วนตัวหน่อยไม่ใช่ไปเจอในงานเลี้ยงรุ่นก็อ้าวแพนิคเป็นยังไงบ้างก็ไม่ควรเนาะ แบบชัดเจนไม่ค่อยมีครับไม่เห็นว่ามีแบบที่ใช้ประเมินชัดเจนแต่ว่า เนี่ยแหละครับคนที่เป็นแพนิคก็จะมีหลายๆอาการขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าอยู่ๆมีอาการพวก เหมือนตื่นเต้นตกใจมันคือตื่นตระหนกอะเนาะหลายๆอาการพร้อมกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็หาย ก็มีโอกาสเป็นแพนิคเยอะก็แนะนำให้ไปตรวจก่อนอาจจะตรวจทางฝั่ง คุณหมอทั่วไปคุณหมออายุรกรรมก่อนก็ได้หรือมาหาจิตแพทย์เลยก็ได้เพราะว่าในขั้นต้นเนี่ยคือเราก็ต้องเช็คก่อนว่าไม่ได้มีโรคอื่นจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแพนิคก็รักษาไปนะครับคนไข้แพนิคส่วนใหญ่รักษาหาย ครับหลายคนเนี่ยคือมันก็ยังมีอาการค้างอยู่บ้างมีนิดๆหน่อยๆแต่เกิดขึ้นปุ๊บเดี๋ยวเขาจัดการได้เองเลย มันก็จะไม่มีผลต่อชีวิตของเขาครับหลายคนเนี่ยอาการไม่ได้เกิดถี่มากนะครับก็อาจจะใช้เวลานานกว่าว่ามันเริ่มเป็นปัญหาแล้วก็มาหาหมอ ผมเองจริงก็มีคนไข้ที่เป็น panic attack แต่ไม่เคยเป็นโรคแพนิคคือมี attack มาเรื่อยๆแต่ฉันทนได้ฉันมีอย่างอื่นสำคัญกว่าก็แล้วนานๆทีเราค่อยมาหาหมอก็มีครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คน อาการที่ใกล้เคียงกันซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นมากกว่าก็คือเป็นอาการของความวิตกกังวลโดยทั่วๆไปแต่นี้ก็มักจะสัมพันธ์กับเรามีเรื่องเครียดมีเรื่องที่เป็นห่วงอยู่นะครับ พวกอาการใจสั่นอาการหายใจไม่อิ่มแต่ว่าไม่ได้มีหลายๆอาการมาพร้อมกันแล้วก็ไม่ได้อยู่ๆก็เป็นเยอะขึ้นมาทันทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการในกลุ่มความวิตกกังวลนี่แหละจริงๆอันนั้นก็อาจจะเป็นความกังวลได้นะครับตอนที่เรากังวลอยู่เยอะๆมีอะไรหลายๆเรื่องในสมองเนาะเราก็จำไม่ค่อยได้หรอกว่าเมื่อกี้ทำอะไรสติไม่ค่อยมีนะครับเราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปดูแล้วกลับไปเช็คมากหน่อยนะครับแต่ขณะที่ถ้าย้ำคิดย้ำทำที่อาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยกลัวไฟไหม้กลัวไฟฟ้าช็อตอันนั้นเขาก็จะย้ำมันก็จะย้ำไปเรื่อยๆครับ ก็อาการแพนิคนะครับจริงๆอาการแพนิคเนี่ยเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะการมนุษย์เกิดขึ้นได้เลยนะครับก็หลักสำคัญก็คือมีอาการที่ดูตื่นเต้นนะดูตื่นตระหนกมีหายใจมีเรื่องหัวใจนะครับมีเรื่องท้องหรือมีเรื่อง ความ ระบบประสาทเรื่องเวียนหัวหรือชาได้นะครับเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันในเวลาอันสั้นนะครับ ก็สิ่งที่อยากให้ทำก็จริงๆถ้าครึ่งเป็นเนี่ยก็ไปหาหมอได้นะครับไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องบอกว่าฉันจะเป็นบ้าหรืออะไรนะครับถ้าเป็นแพนิคคนไข้ส่วนใหญ่หายอยู่แล้วได้รับการรักษาที่ถูกต้องถ้าจะต้องกินยาก็กินอยู่พักหนึ่งนะครับ เราอาจจะป้องกันตัวจากแพนิคได้บ้างนะครับโรคอาการต่างๆของแพนิคเนี่ยบางทีสัมพันธ์กับการใช้ยาโดยเฉพาะสารเสพติด นะครับพวกแอมเฟตามีนโคเคนพวกนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก็โดยทั่วไปครับก็ไม่เกี่ยวไปยุ่งกับมันนะครับยาพวกนี้สามารถกระตุ้นให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยทำงานเยอะขึ้นมาได้ฉะนั้นอาการเหมือนแพนิคเป๊ะเลยครับ ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมก็ช่วยได้ครับก็แต่ว่าคนไข้แพนิคหลายคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบช่วงที่เป็นก็จะแบบอาจจะไม่มีแรงหรือไม่มั่นใจกลัวว่าออกแรงเยอะไปเดี๋ยวหัวใจเต้นเร็ว แต่คำแนะนำก็คือออกกำลังกายเอาเท่าที่สบายใจนะครับแต่การได้ขยับบ้างเนี่ยโรคทั้งโรคซึมเศร้าทั้งโรควิตกกังวลหรือรวมถึงแพนิคด้วยเนี่ยก็มักจะดีขึ้นถ้าเป็นแพนิคเยอะๆไม่ได้รับการรักษานะคนไข้จมอยู่กับความกังวลความกลัวอย่างนั้นก็มีโอกาสที่จะ มีโรคซึมเศร้าแทรกเติมขึ้นมาได้ครับ
TNN Health เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพ จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ พร้อมเกาะติดความเคลื่อนไหวจากทุกประเด็นสุขภาพรอบโลก สะท้อนผ่านความคิดมุมมองของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและองค์ความรู้ทางด้านต่างๆ TNN Health เข้าถึงทุกสาระ สุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค